หากจะกล่าวถึงตำนานไม่มีสิ่งใดในผืนน้ำที่ยิ่งใหญ่ ลึกลับ และทรงอานุภาพเท่าพญานาค แต่ในบรรดาพญานาคผู้ปกครองบาดาลทั้งหมด คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า พญานาคองค์ใดคือผู้ที่ทรงพลังที่สุด บางคนว่าคือพญาศรีสุทโธ บ้างว่าคือพญามุจริน แต่วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงสู่ห้วงน้ำที่ลึกที่สุด ในจุดที่สายน้ำโขงเริ่มต้นกำเนิด ไปยังตำนานที่ถูกผนึกไว้ใต้บาดาล นี่คือเรื่องราวของพญาอนันตนาคราชชาตรี ผู้เป็นดังแกนกลางของสายน้ำ ผู้ที่พลังอำนาจของเขาไม่ได้เพียงแค่กำหนดชะตาของผืนน้ำ แต่ค้ำจุนสมดุลของทั้งสามโลกไว้ ตำนานที่เริ่มต้นจากความว่างเปล่า สู่การเป็นตำนานที่โลกต้องจารึก เชื่อกันว่าพญาอนันตนาคราชชาตรีมิได้ถือกำเนิดจากไข่หรือครรภ์เฉกเช่นนาคทั่วไป แต่ท่านกำเนิดจากดวงจิตแห่งมหาสมุทรโดยตรง ในคราวที่โลกเพิ่งก่อตัว พลังงานทั้งหมดของสายน้ำได้รวมตัวกันกลายเป็นกายทิพย์สีนิลดำ มีเกล็ดสีมรกตวาววับที่สะท้อนแสงจากบาดาล ท่านมิได้มีเพียงเจ็ดเศียรหรือเก้าเศียร แต่มีหนึ่งพันเศียรที่แผ่ขยายออกไปจนสุดขอบของบาดาล แต่ละเศียรควบคุมพลังงานของสายน้ำได้ถึงหนึ่งสาย เมื่อท่านถอนหายใจ เกิดเป็นกระแสน้ำวนที่สามารถกลืนกินทุกสรรพสิ่ง เมื่อท่านสะบัดหาง เกิดเป็นแผ่นดินไหวสะเทือนไปถึงโลกมนุษย์ และเมื่อท่านลืมตา พลอยที่ฝังอยู่ในดวงตาจะส่องสว่าง ทำให้เมล็ดพันธุ์ในโลกมนุษย์งอกงาม อาณาจักรของท่านไม่ใช่แค่เมืองบาดาลใดเมืองบาดาลหนึ่ง แต่คือจุดศูนย์กลางแห่งแกนโลก ที่ซึ่งท่านบรรทมขดอยู่ เป็นดังฐานรากที่ค้ำจุนไม่ให้โลกมนุษย์จมดิ่งลงสู่ความว่างเปล่า ท่านจึงเป็นผู้แบกภาระแห่งโลกนี้ไว้บนพระวรกาย เขาว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ ในครั้งหนึ่ง พญากาลกีรี พญานาคฝ่ายอธรรม ผู้มีพลังแห่งไฟและความแห้งแล้ง ได้พยายามทำลายสมดุลของโลก ด้วยการดูดกลืนน้ำทั้งหมดจากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ โลกมนุษย์ถูกคุกคาม พืชพันธุ์เหี่ยวเฉา มหาสมุทรเดือดระอุ พญาอนันตนาคราชชาตรีจำต้องตื่นจากการบรรทม ท่ามกลางเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสามภพ มหาสงครามแห่งน้ำและไฟจึงเริ่มต้นขึ้น หนึ่งพันเศียรของพญาอนันตนาคราชชาตรี พ่นสายน้ำแห่งทิพย์ออกมาปะทะกับเปลวไฟแห่งกาลเวลาของพญากาลกีรี การต่อสู้ดำเนินไปยาวนานนับพันปี พลังของท่านเริ่มอ่อนแรงลง เพราะการแบกภาระของโลกทำให้ท่านไม่อาจใช้พลังได้อย่างเต็มที่ ในห้วงวิกฤตนั้นเอง ท่านได้เลือกการสละ ท่านได้ถอดดวงแก้วมณีแห่งชีวิตของตนเอง ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังงานทั้งหมด มอบให้แก่เหล่าพญานาคและเทพที่เหลือ เพื่อสร้างโล่ทิพย์ป้องกันโลก ส่วนตนเองพญาอนันตนาคราชชาตรี ใช้พลังที่เหลือทั้งหมด รวบรวมน้ำจากทุกแหล่งในจักรวาล แปรสภาพเป็นกำแพงน้ำแข็งนิรันดร์โอบล้อมและผนึกพญากาลกีรี ไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของบาดาล ชัยชนะแลกมาด้วยการสูญเสียครั้งใหญ่ ท่านไม่ได้สลายไป แต่พลังของท่านได้แปรสภาพเป็นสายน้ำโขงทั้งสาย กลายเป็นแม่น้ำที่คอยหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลกตลอดไป ท่านได้กลายเป็นแม่น้ำอันเป็นนิรันดร์ ด้วยการสละชีพในครั้งนั้นพญาอนันตนาคราชชาตรี จึงกลายเป็นพญานาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เพราะมีพลังทำลายที่เหนือกว่า แต่เพราะความเมตตาและสัจจะที่มีต่อทุกสรรพสิ่ง ชาวบ้านริมแม่น้ำโขงในปัจจุบันจึงเชื่อกันว่า เมื่อใดที่พวกเขาเห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค นั่นไม่ใช่แค่ฟองก๊าซ แต่นั่นคือดวงจิตของท่านที่กำลังสื่อสาร ว่าท่านยังคงอยู่ ยังคงทำหน้าที่ เฝ้าดูแล และหล่อเลี้ยงโลกนี้อยู่เสมอ แม่น้ำสายนี้จึงไม่ใช่แค่แม่น้ำ แต่เป็นเส้นเลือดของพญานาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเสียสละ ที่สอนให้เรารู้ว่าอำนาจที่แท้จริง คือการใช้พลังเพื่อปกป้องและสร้างความสมดุล และนี่คือตำนานที่ถูกซ่อนไว้ในความลึกของบาดาล พญาอนันตนาคราชชาตรี ผู้เป็นนิรันดร์ในทุกหยดน้ำ คุณคิดว่าตำนานนี้เป็นความจริงหรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกเราทีนะครับ